สบายดีสาวบาวสาวทางไรบาวสาวทางไรเนาะคทคริมาแนะนำจักหน่อยเนาะคยครใครคนบ้านเนาะของหน้านะมันีกาซิมาาเราเกี่ยวกับประสบการณ์รือว่าอยากแนะนำให้ทุกคนที่เบิ้งคลิปนี้หรือว่าคลิปที่เขาโพสลงเนาะเกี่ยวกับการสร้างรายหบรายได้จาก คือเอื่นว่าเข้าเอิ่นว่าจะเป็นออนไลน์หรือว่าอเงี้ยก็แล้วแต่เนาะที่หาเงินผ่านอันอินเทอร์เน็ตเนาะผ่านโทรศัพท์หรือว่าคอมพิวเตอร์องี้ยก็แล้วแต่ที่มันมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนาะแต่มื้อนี้ข่อยสิมาแนะนำสองทางหนึ่งก็คือการสร้างรายได้จากการเกณฑ์กำไรระยะสั้นก็คือการเทรด binary อ p t i o นเนาะเทรดในท่าเฟรม30วินาทีเนาะ ก่อนอื่นหลังจากที่เจ้ามูร์ลัวไพร์ลัวมีคนแนะนำ้ำลัวเบอร์มาจากคลิปลัวมาจากอีนี่ก็แล้วแต่เนาะถ้าเจ้าสีขาวสู่วงการนี่เนาะก็ะคือการเทรดเนาะจะเป็นเทรดฟิวเจอร์ลัวเทรดจากกระดาษเทรดของไบแอนแนบบล์ลัวบีเอ็กซ์ FT บลัวเอฟทีบลัวโฟเรตยังก็แล้วแต่เนาะหลักๆเนาะคอยจะสรุปมาอยู่ มีอยู่ซีหพวกลิ้นย่อยเนาะย่อยก็คือใหญ่เนาะโอเคเนาะคนอื่นเนาะอันอันดับที่หนึ่งเนาะหลังจากจะเขามาแล้วเนาะอันดับที่หนึ่งเนาะมาพักน้ากันเลยเจ้าเจ้าเองเนาะดูภัยกับแดดเนาะคือคือคอยเองเนาะสมมูรณ์เราคอยเนาะโอเคเนาะต้อถามถามโตเหาเองว่าเหาเห่านีเนาะที่เขามาเพื่อยังเพื่อห้าเงินหรือเพื่อลิน หรือเพื่ออะไยังเนาะหลังจากที่เจ้าผู้คาตอบแล้วเนาะโอเคเข้ามาหาเงินเนาะอันนี้หนึ่งได้สําคัญสําคัญไดอันนี้เนาะอันนี้คืออันดับที่หนึ่งเนาะผู้แล้วว่า้ามาหาเงินเนาะอันดับต่อไปก็คือขอขอถัดไปเนาะเข้ามาเงินเล่นเขาเข้ามาหาเงินนเนาะขอที่สองก็คืออันเข้ามาแล้วจะมีควมหูลายปันใด มีละบ่รือว่ายังรูอว่ายังเนาะทายังเจ้าตองเห็นยังถ้าต้องเห็นยังอันนี้ต้องทานจะเองเนาะต้องเห็นยังต้องศึกษาเนาะศึกษาว่าเจ้าจะหาเงินกับมันจะต้องตรงเฮียนหูเข้าใจมันให้ละเอียดว่าตัวอย่างเนาะคือใอยอันเขาตัวนี้คือ บีเอ็กเทดเนาะต้องศึกษาเกี่ยวกับมันว่าบีเอ็กเทดเหมอนยังแล้วมันมียังนงในหันเนาะเฮาต้องเห็นยังกับมันมันมันสมาธิสางไล่ไล่ได้เฮามีจักสองทางเนาะเขาต้องหูเข้าใจเนะจาะเจ้าต้องไปถามคนที่แนะนาําเจ้าหรือเจ้าศึกษา,าเองจะต้องหา้าผูที่เพึนะกษาเนาะเจ้าจึงสมาธิสางไล่หับกับมันได้เนาะต้องเฮียนหู ยคนถูมันก็มีหล่สองทางเนาะก็คือหนึ่งหนึ่งอาดับหนึ่งก็คือผ่าน y ยูทูบติ๊กต๊อรือเฟซยังสองก็คืออ่านเนาะอ่านก็คือเข้ามา Google เนาะก็คือจะต้องเซิร์ชใน Google เขียนว่าสมมติเนาะสมมติว่าคือ b x t อ็กเเนาะจะเขียนว่า b x t อ็กเทสบีเอ็นี่มันยังแล้วก็ เขาไปศึกษาเนาะหลังจากเขาแล้วเนาะอินดิเคเตอร์เดลตโตเนาะตัวอย่างว่าคือภาษาก็คือเทคนิคตัวษสคือ RSI เนาะเจ้าก็เขาไปเบิงเนาะเคียนไปว่าการนำใส RSI แล้วับเคียนมาแล้วก็เบิงมันจะออกมาเนาะก็กดกดเขาแล้วก็อ่านเดลตโตเบิงเทคนิคหรือว่าซิเบิงกับเทียงเที่ยนเราจะเคียนว่าการใช้งานแท่งเที่ยนเนาะเขียนเข้าไปในกูเกิลแล้วก็อ่านเบิงแล้วก็ศึกษาเบิง อันอันดับซองก็คือศึกษาเนาะศึกซาให้เขาใจว่าจิิงที่จะจะหาเงินกับมันหันมันเม่นยังมันหาเงินด้วยวิธีใดมันหางสารไร่ดักให้เขาเจ้าสังทางเนาะหลังจากที่ห้องหูเลยมุดเนาะก็คือขั้นตอนต่อไปเนาะก็คืออนาจิสามเนาะก็คือหลังจากที่เขาศึกซาว่ามันแม่ยนยังแม่นยังแล้วเขาก็ต้องมาลงมือเนาะลงมือก็คือหัวขอจ่สามลงมือเนาะ ลงมือเพราะว่ามันจะมีอันขั้นย่างเลยก็คือบัญชีเดโมเนาะให้เขาฝึกให้เขาทดลองเทรดเนาะมันจะมีอยู่อันพันพันเรียนพันพันเดโมเนาะหลังจากเขาเทรดเบิร์ดแล้วเขาจะรีขึ้นใหม่ได้เนาะก็คืออันนี้จะให้เขาอจะให้เจ้าเึกฝึกพึกพูดเจ้าเองเนาะฝพกเทียนี้ได้อันอันอับที่ซีเนาะ ึกแล้วเนาะอันดับที่สี่ก็คือตัวอย่ามเราห้ามชี้ึกเนาะฟึกคือว่าเทคนิคของ RSI ตามเช่นราคาเนาะเฮามมันมันเขามาขอขอที่สี่เลยที่สี่ก็คืออันนั้นงบประมาณนะงบประมาณที่เฮาจะลงในการหาเงินในครั้งนี้คือว่าทุนที่เฮาจะว่างในกรอบตัวนี้เนาะก็คือขอขอที่สี่ทุนทุนเฮาทุนจะมีทุนขันต่ำและทุนขันกลางและทุนขันสูงเนาะก็ หรือว่าเจะทสิเอานําข่อยก็ได้เพราะว่าข่อยก็ได้เขียนมาเนาะถึงมันมันจะมีสองเออสามสามสามลักษณะเนาะถึงเนาะก็คือขันตาขันตาก็คือเจ็ดสิบหาหรือว่าลอยเนาะลอยเรียนเนาะเงินถึงที่เราจะอาลงเนาะขันตำเไห่ขันตาันี้ถอยยังในนาขันตาก่อนเนาะแต่โปยังในนาให้ ทุกคนลงเถอะล่ะหาหรือว่าซิบหรือว่าสาวหรือว่าสามสิบเนาะเพราะว่ามันโอกาสที่เขาจะสร้างกำไรมันมีน้อยเนาะน้อยที่สุดแหละแต่ว่าเจ็ดเจ็ดสิมหาคืนนี่เนาะเจ็ดิมหาคืนมันจะมีอยู่อันเจ็ดเจ็ดออเดอร์ที่เขาจะออกไปเนาะเจ็ดออเดอร์แสดงว่าถนัดเขาเขาจะบ่บผ้าหัวเจ็ดออเดอร์เนาะยังน้อยน้อยลก็ส้ำซะ ไม่ที่สี่ข้อกษนะแหละเนาะโอเคเนาะยังหงจุดเจาะลอกไปฝึกเบื่องเงินเงิอนอาหารในฟอร์ดเนาะในอาหารมันเซีเดโมมันจะมีอยู่พัดเนาะพัดหัดจัดโลบออกสมมติว่าห้าสิเอาเจ็ดสิบหาานะเงินที่หัดจะโลกเจ็ดสิบหานะเจ็ดสิบห้าเข้าตองปั๊บเงินให้เกาลอยชาหาเนาะก็แล้วชามันให้ให้มันเสียนะงบตัวไหนให้มันเสียให้มันยังเลืออยู่เจ็ดสิบห้านะ เาลองลองฟึกว่ะเาลองฟึกเทะเบิงเนาะเทะตัวนี้เนาะในงบเจ็ดชิมหาเฮาหันลองเทะเบิงเนาะเทะเฮาจะไปหมายตีนเนาะก็คือคอยอันนี้คอยกัดเขาชี้างเองก็ได้อันนี้คอยก็เอาอันนั้นเอาของเขามากันเนาะเพราะว่าเฮาเขาชี้างเองก็ได้เพราะว่าเฮาต้องเฮาต้องคูณวิธีวิธีเนี่ยก็คือการคูณเงินเพื่อเอาทุนแหละกำไรนิดนึงเนาะเฮาจะ เดินเนาะหมายแตบีตก็ข้อขอที่หาได้นี่เนาะก็คืองบข้อขอที่หาก็คือแผนการเดินเงินเนาะแดแผนการเดินเงินเนาะก็คือนี่หมายแตบีตเนี่เจะไปหนึ่งหมายที่สองหนึ่งจำสองหมาที่สมนี่ก็คือสองจำสีเนาะหมาที่สเนี่ยก็คือหาจำสี่มาที่หาเนี่ยก็คือสิบเอดหมาที่หกนีก็คือสามเนาะจะสาม มานชีเจ็ด่ะคือสี่สิบเจ็ดเนาะงบงบนี่เอองบงบเนี่ยถา้าถ้าเจ็ดใหม่นี่ก็คือเก่าเก่ามันถือ 9, เก่าสิบเรเียนเน,นานะคอยแนะนำผิดเมื่อกี้เนาะมันก็คือ 9, เก่าสิบเรเียนกาจะได้ไปอยู่เจ็ดออเดอร์เนาะอันนี้ก็คือการวางแผน,นทึ้นเนาะที่เราจะลงเพื่อสร้างกำไรอันอันันวขขอที่สี่ที่หาเนาะที่หาก็คืออยากแนะนำเนานนะ อันบางแผนการเทรดเนาะก็คือมือหนึ่งห้าจิเทรดจักจักออันนะั้นจักข้างเนาะจักข้างข้างละที่เอากําไรข้างละเท่าใดขอยยังแนะนํายหโบเกิลยังแนะนาให้ทีข้างละท,ยยท,ละทีเรียนเนาะที u d t กับพะเนาะหลังจากที่เราได้ตามเป่าเนาะตามเป่าก็คือ C.U.D.T. เนาะ C.U.D.T. เขาจะยุดต่อขังยุดยุดแล้วก็เห็นยัง้วก็เขาก็ศึกษาต่อคลิป hmm. ที่เขาศึกษาต่ออันเทคนิคที่เขาใส่อยู่จะเป็นเทคนิค R.S.I. ตามเสลี่ยราคาบอกพูดว่ามันเป็นเทรนค่าลกเนาะย R.S.I. ตามเสลี่ยราคาเนาะอันเทคนิคที่เขาใส่เนาะตามเสลี่ยราคาปุ๊บถ้ามันบทะลุเนาะมันบทะลุเมาจะซื้อขึ้นถ้ามันถลุจะคลายลกเนาะ อันนี้มีเปอร์เซ็นต์วินเล็อยากว่าซสูงเติบแ้วสูงเนาะคนหางสูงเนาะที่คนยใส่เนาะกาคอบู่กับแทงเทียนเนี่ยแทงเทียนกับเบิ้งเบิ้งแทงเทียนเนาะแทงเทียนจะแบกเป็นซองเออเป็นเป็นสามส่วนเนาะันเป็นเห็นม่มันแทงเทียนเปิดปิดเต็มปิดทีโซนทีสามเนาะเป็นแทงเขียวเนาะกับสือตามไปเลยเนาะกามีเปอร์เซ็นต์มินเล็สูงคือการเนาะอันนี้ก็ะหูกคอที่หาเนาะกข้อที่หกเนาะอัน สามวิน ha, ัยเฮาให้เฮาเองก็คือคอยกันได้บอกวันผ่านได้แน่นานสามแบบได้โซดว่าครั้ง uh ที um ่หนึ่งเนาะเฮาเรดเฮาสางกาไรอยู่เฮาจะเอาก็กาไรอยู่ซีีอยู่เอตุีเนาะได้แล้วหันยุดยุดเนาะก็คืออันนี้ขอที่ขอต่อไปที่คอยแนะนักขอที่หกเนาะยุดยุดล้วก็ศึกษาต่อเนาะบบดนี้มาบ่มขอต่อไปเนาะครับ ขอต่อไปเนาะอันมทัทชีเดโมโาคือเก่กาเนาะมาทัทชีเดโมเพราะว่าเขาเึก้ซาเดออันหลังจากที่เขาเขามาสู่กะดาษเทตของบีเอเททหรือว่าอีนั้นก็แล้วแต่เนาะที่จะใส่เรื่อว่าืึกซาอยู่เนาะหลังจากที่เขามาแล้วเนาะฮาต้องข้อข้อที่เจ็ดเนาะอันนี้ฮาต้องเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนสร้างสังเกตว่าเบิงเบิงพฤติกรรมของตลาดเนาะว่า ในณปัจจุบันมันเกิดขึ้นมันเป็นแบบใดมันเป็นแทงเทียนคูหรือว่าสลับหรือว่าอยู่ในส่วนอันไอขาออืนว่าอย่างเนาะมันมันอีหย่างวะมันสวิงเนาะมันมันขืนมันโงมมันย่างหละหรือว่าเป็นเทียนขาลงงมๆแล้วมันอยู่ในกรอบไซเวยร์เนาะ้องเบิ่งเนาะเบิ่งพฤติกรรมที่มันเกิดขึ้นในอัน อดีตปัจจุบันเนี่ยเพื่อิเคราะห์ในอนาคตว่ามันจะไปในทิศทางใดนเนาะอันนี้เราต้องเบิง่งสร้างสังเกตเนาะอันต่อไปก็คือแบบหลังจากที่เราเขามาแล้วให้ให้เราอัดคลิปอัดคลิปเนาะที่เราศึกษาอยู่ันให้เราอัดคลิปเนะาะจะเป็นสิบสาวสามสิปหรือว่นาอยากแนะนําให้สามสิปนาะทีลงมาเนาะมองให้ดูชิบหาเนาะอัด อัดแต่ละเอาเดอมที่เขาออกนะเนาะบาในส่วนมันเป็นไซเวทนี่เขาอาจเบิ่งว่ามันเคลื่อนที่แบบนี้แบบใดแบบใดเนาะให้เขาอาจคลิปเละอัดอาจเละเขาออกก็เดินนำในออกก็เดินนำในเขาอาจเบิ่งอัดหลังจากจอัดแล้วปุ๊บเขามาทบทวน,น,นคืนเนาะก็คือปิดคลิปเนาะปิดปิดคลิปแล้วเขามาเบิ่งคลิปคืนว่ามันในส่วนไซเวทนี่มันอันนั้นกร้าเที่ยงเทียนมันเคลื่อนที่แบบนี้เนาะแบบนี้จุดแบบนี้มา เป็นแบบนี้แล้วอะไรเข้ามาวางแผนทีฮหบมืงกับมันเนาะห้ามเงอย่างไรวันถ้าเขาจะสากกับไรจุดนี้เนาะในส่วนไซเวทเนาะเขามาเบืองมันเป็นแบบนี้เนาะโอเคเบิ่งแบบจะเป็นมือใหม่หรือว่าส่วนใดก็แล้วทีทีเจ้าหันว่างเนาะเจ้าวางนะเจ้ามาเฮ็ดคือเก่าส่วนส่วนไซเวทคือเก่าหรือว่าส่วนใดเทศออก็เดินต่ลอดอันนั้นแหละคือก็คือควแนะนำาแหละเนาะอันงบ เก้าสิบเรียงถ้าขันตามเก้าสิเอ็ขันตาเนาะหมดเจสิ้ามันมันได้แต่หกออเดอร์เนาะเก้าิบ้าก็คือเจดเนาะเจดเนาะเจ็ดบนี้หายใออกหนึ่งคือเก้คือคือคนแนะนามัแหละหนึ่งไมที่หนึ่งกับหนึ่งหนึ่งไมที่สองกับหนึ่งจำสองไมที่ทาบกับสองจำชีไมที่ีกับหาจำชีไมที่หากับสิบเอ็ดือว่าท้าซาชีเจ็ดือว่านังกันแล้วแต่เนาะให้มันครบเจออเดอร์เนาะเราจะพาดอยุ คอยแนะนำเนาะถ้าจะเบิ่งเป็นจะจะผ่าอยู่ประมาณสองหรือว่าสามแล้วมาที่ฉีดจะจะวินเนาะโอเคเนาะอันนี้ขอยอยักแนะนําให้จะอาด์ตคิบอัดแต่ละสว่วนมันเป็นเทนค่าคืนเนาะอันเขาถ้ามันเป็นเทนค่าคืนเนาะให้จะอาร์ตคีปอัดไวอัดแต่ออกออต็ออกก็เดอือตามออกก็เดิอให้มันครบประมาณ สิไปสิไปเอาเดอแหหรืวรอว่าสาวให้มันได้ซ้มทีททททละทีเนาะแลังจาก็ปิดคลิปหนูวอาไปเห็นยังกันแล้วแต่แล้วก็กลับมาเบิ่งหื้นเนาะคลิปที่จะอัดเบิง่งเบิง่งบุพเาโลบได้เบิง่งเบิ่งมามันเคื่อนทีเป็นแบบไดเนาะอันนี้ก็คือเฮาเป็นสร้างสกตเบิ่งพฤติกรรมของตลาดเนาะเพื่อว่าแผนเฮาเองว่าที่ฮับมือ,มอกับอันจุดที่มันเกิดขึ้นเนวได้แบบไดเนาะอันนี้ก็คือสัมผัญได้เนาะ วันนี้หัวขนะนะ้อที่แปดเนาะหัวข้อที่แปดก็คือหัวข้อที่แปดนี่เนาะก็คืออย่าหาเฮ็ดแบบนี้เป็นปรนะนะะจำเนาะเฮ็ดฝึกเนาะเจ้าจะฝึกคอยแนะนําให้เจ้าต้องมีอยู่สองหรือสามเทคนิคเนาะสองหรือสามเทคนิคเนาะเทคนิคจะลองฝึกเนาะจะลองลองนำไปใส่ก็คือที่ขอดใสนะ่เ SI นาะ r s i เนาะเทคนิค r s i มันต่ำเช่นราคาเนาะ ตามเทีนราคาแล้วสมมติเราเป็นเทียนค่าร์บอนก็ประมาณนะเป็นแท่งแดงเนาะมันตามเทีนราคาถ้ามันบริสุทธิ์เนาะสื่อขึ้นเนาะโอเคอันที่นีดที่สองก็คือคอยจะใส่อัน M A M A H เนาะมันจะเป็นเส้นเนาะเป็นเส้นแบบนี้เนาะถามันนี่เนาะมันเงาะขึ้นเนี่ยนี่เนาะไหล่ห้าวสื่อสื่อขึ้นเลยเนาะสื่อขึ้นอัน ซื้อขึ้นนะก็คือหดเจ็ดออเดอร์มันมันโบผัดหดเจ็ดมันผาดประมาณช่องนี้สามอาจจะซื้อขึ้นเนาะถ้ามันงอลงแบบน,นี้เนาะนงอลงห้คลายคลายตามเนาะคลายคลายชี้หาหกเจ็ดออเดอร์แล้วมันงอคลายมันจะจะมีโอกาสบินบินลาย,ยเนาะบินแต่จะผาดอยู่ประมาณสูงสุดเนาะขอกำลังตีห้ซีไมที่หายเนะแต่จะวิ่งเนาะได้กำไรแล้วขึ้นขึ้นมาขึ้นเนาะโอเคเนาะเทคนี้ทีก็ใส่นะเอคนิคที่ซ่เนาะ วันนี้เทคนิคที่สามก็คือเบิงเบิงแทงเทียนเนาะแทงเทียนเนาะเบิงอย่างไรเนาะเบิงแทงเทียนก็คือจีค่อยใส่เนาะเบิงแทงเทียนเบิงก็คือที่ค่อยบาเนาะแทงเทียนก็คือเบิงว่ามันเป็นแทงเทียนเต็มบ่ถับมันแบ่งเขาแบ่งส่ตาเนาะแบ่งแทงเทียนเอาเป็นสามส่วนเนาะก็คือ่อยสีแต็เน้อมันมันแนวนี้เนาะ อันสังเกตอันนี้คือจุดเบึงสังเกตเทียนๆเนาะพิจัยเนาะวิ่นวิ่นเขียวเนาะแห่เฮาเสือตามเนาะให้เฮาเสือตาหนึ่งอเดร์เนาะเสือตามนี่เนาะมันมีโอกาสวิ่นอยู่โอเคเนาะแล้วก็มันมีลายลหไลายลายแบบเนาะแ๋ยวข่ียกแนะน้าบึงตัวนี้ก่อนเนาะโอเคกาหพวขคอต่อไปก็คือเนาะอันคอที่เก่าเนาะทัวคอที่เก่าก็คือ ให้เฮ็ดแบบนี้เป็นประจำเนาะเฮ็ดแบบนี้ก็คือมันมันสัง,สงเกตแล้วก็มันศึกษาแล้วก็มันหาความู้เนาะหาจากทางนอกหรือว่าจะติดต่อโค้ดหรือว่าผู้ที่แนะน,าน,านาําจะเนาะจะต้องถามเขาเนาะก็ขอที่ชิปเนี่ยก็คือการว่างหลังจากที่เฮาได้เบิดเนาะได้เบิดกันได้เทคนิคหัดฝึกมาโอ้มันใจนะเทคนิคนี้ ตัวตัวอย่างม่าคือภาษาเนาะ RSI ตามเส้นราคาเนาะมันลงมาเนาะมันบดทะลุร่วมันทะลุกะลอกไปปับ๊บสายเบิ่งเนาะลอกลอกห้เจ้าสุดจ้าไปปั๊บสายเบิ่งว่ามันสิแม่นยำชำได้เนาะคอยบ่อยากให้เฮ็ดตามแต่อยากให้เจ้าสุด,จ,ปปสด,จ,สดจ้าลองไปฝึกทีคอยเว้านี่นมันมันมีหลายเทคนิคแต่ว่าคอยใส่ก็คือเทคนิคนี้เนาะก็คือเปอร์เซ็นต์วินเรทค่อนข้างสูงเนาะก็หลังจากที่เฮาได้เบิดแล้วเนาะเฮากั ลงมือตัวจริงเลยลงมือก่เฮตุตามแผนที่เขาเขียนเนาะเขียร์แผนแบบใดเขาก็เฮิดประมาณยังห้คุกเจ้าก่อนที่เทตุเป็นีจริงเนาะก็ถือเขียร์แผนก่อนแผนแผนการเดินเงินสองแผนเป่าสามแผนสต็อปล็อตก็คือหลังจากที่เขาเชียอันแบบนี้ก็คือสต็อปล็อตก็คือหลังพอร์ตเลยเนาะมันจุดเชียรมก็คือหลังพอร์ตเลยเพราะว่าเขามีงบก็คือเก่าซีบเอสก็คือเ้าจะเดินอยู่เจ็ดใหม่ห้าพันเ้าเจ็ดใหม่มันจะหลังพอร์ตเลยเนาะก็ ทุกเส้นเราขอถือว่ามีบอกมีแต่มีโบลายเนาะเจ้าพ่อทอดแปดหรือว่าเกาอเดอร์ดองเนาะหมดเจ็ดเดอเนาะสูงสุดอ่ะซามชีหรือว่าหนึ่งหนึ่งอเดอร์นี่เนาะสูงสุดเดนเนาะอันนี้ก็คือการลงมือเนาะลงมือฮะตรงก่อนชิลลกนะฮะตรงมันใจเขาเองกว่านันว่าเทคนิคที่เขาได้มาเนี่ยมันเออเค่ร่อยเลยเนาะ้องลงมือเฮ็ดกับมันก็เฮ็ดแบบสม่ำเสมอเนาะ อย่างให้ขอสุดท้ายก็คือเนาะอันมหาภูกัสว่าเข้าสส่ศามกับเรหน้าที่ละเท่านี้เท่านั้นชั่วโมงนีิเอาสิเอาคือเห็นคลิปเขาลงหันเอาหอดลอยเรียนช่องลอยเรียนเป็นพันมหาภูกัสจนน่ะเจ้าตองโูกัสว่าเจ้าเขามาทำมีตเนาะเจ้าตองคิดง่ายๆเนาะก็คือเข้าไปเหตุงานเนาะเข้าต้องก่อนสิได้เงินมาเนาะเ่าต้องมันต้องนับเป็นรายเดือนเนาะเดือนหนึ่งเ่าจะได้ได้อยู่ ตัวตัวอย่างออะเพงานยุทไทยเนาะจะได้เยูะมื่นหนึ่งหรือว่ามื่นสองหรือว่ามื่นสามด้วยสองมื่นก็และแต่เนาะให้เจ้าโฟกัสว่าอันนี้มันเป็นเพียงเบียกเสริมหรือว่าเฮ็ดเบียกลากได้ได้เนาะได้เพราะว่าเฮาสมาธิเฮ็ดเบียกอื่นได้เด้เฮาด้อยู่กับหน้าจอเป็นประจำเนาะเฮ็ดเป็นเบียกเสริมหรือเบียกลากก็ได้เนาะเฮ็ดแล้วเฮาดไปห้าเงินทางอื่นก็ได้เนาะเพราะว่ามันเฮ็ดง่าย การเทรดนี้มันกับบริยาแล้วมันกับบริไงเพียงแต่ห้าศซกษอขาแล้วเข้าใจกับมันเนาะสามารถสร้างกำไรกับมันได้มันบริไงก้นไปได้แล้วมันก็บริยาเกินไปขับใจมันจะกระไดเนาะโอเคกะบางแผนเทรดมือหนึ่งจะเทรดสามหรือสี่เนาะเอากำไรครั้งหนึ่งนี่ชองห้าสี่เนาะสองห้าสี่เนี่ยหรือ่าง่องห้าห้านี่สำนีหยุดเนาะได้ได้หาแล้วหยุด ยุด้วก็ศึกษาต่อเทคนิคหรือว่าจะศึกษาเทคนิคใหม่มันมีมันมีหลากหลายเทคนิค,นคเนาะศึกษาบ่งศึกษาในย t u b e ว่าเขาใส่เทคนิคนีคน้แหละก็ไปถามโค้ดเจา้าเรือว่าไปศึกษาใน YouTube ว่าการใส่บริจูแบ,บ,บนบ่อีนอยังก็กแล้วแต่ไปศึกษาเบ่งแล้วว่ามันดีเรือว่าบ,บ่ดีเนาะก็มันใส่งานแบบไรให้เจ้าเขาไปอ่านแล้วก็ลองไปปับใส่ในชีวิตจริงเจ้าแล้วก็ลองอัดคลิปมาแล้วกั มาเบิงทบทวขึ้นเนาะโอ้ข่อยเห็ดแบบนี้เนาะอืุเทนเขียนเป็นแบบนี้เนาะค่อยออกคลายเนาะมันมันพลาดเนาะโอเคขอเขาเบิ่องอีกม่ต่อไปออกแบบนี้มันชนะแล้วก็สังเกตเบิงอันประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนสามเดือน,นเนี่ยสังเกตเบิงใหาดจากจนสิ้นเนาะหรือว่าถ้าจะเห็ุเป็นประจำก็หนาจะเดือนหนึ่งนี่แหละจะเข้าใจเกี่ยวเข้าใจหอดเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่คือว่าสาร้างกำไรกำมัำไนไนดะ้เนาะ สุดท้ายนี่ก็พางให้ทุกคนติดตามน,นะครับกดไลค์เลยว่ากดแชร์เนาะเพื่อจะบอปาดคลิปใหม่เนาะอันนี้จะเป็นอีพีอีพีหาเนาะที่่อยแนะนำเนาะก็ขอบใจเนาะทุกคนที่เบิ่งแล้วก็กดแชร์เนาะกาบ่มียังเนาะตอนนี้ก็มีแต่โทรศัพท์หน่อยหนึ่งเครื่องมือกับบ่มีหลายเนาะว่าที่เหตุเกี่ยวกับ y o YouTube นี่เนาะก็ให้ทุกคนเบิ่งอยากมาแชร์ประสบการณ์หรวอว่า เราเกี่ยวกับจริงดีตนเองคือได้ศึกษามาว่ามันเป็นจังไดจางไดเนะาะก็ให้ทุกคนฝากจิตตามเนาะขอขอบใจนําหลายๆนะก็จบคลิปเพียงเท่าน,นี้เนาะอันนี้อัดอยู่ตอนหาหกโมงสี่เนาะอัดคลิปเนาะ